ตอนนี้เรามาเจอสถานที่ที่หนึ่งนะครับ มันเป็นสถานที่ที่เป็นตาน้ำจริงๆเลยนะ ตามธรรมชาติเนี่ย น้ำจากข้างบนเนี่ย เราดูครับ มันจะไหลจากข้างบนมานะ เป็นน้ำตกอะ โอ้ Amazing ครับ ข้างบนเป็นตาน้ำ แล้วก็ไหลลงมาเป็นบ่อน้ำขนาดใหญ่อะ แล้วก็จะไหลไปสมทบกับแม่น้ำสาขานะ ตรงเนี้ย ที่นี่เป็นสถานที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมากเลยนะ พอดีเราขับรถผ่านครับ เราเห็นแปลกหูแปลกตาแล้วก็ถ่ายให้ดูนะ